นี่ก็คือชาร์ตสำหรับเช็คค่าสายตาเอียงเนาะ มันชื่อว่า Clock Dial แบบครึ่งก็มีก็เป็น fan chart ซึ่งตัวเลขพวกนี้คุณก็เอา 30 ไปคูณก็จะได้เป็นองศาที่เราต้องใช้ในการจัดการมันนะ โดยไอ้ Clock Dial เนี่ย ก็มีปัญหาในการเช็คสายตาเอียงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ คือกรณีที่เขาสายตาเอียงเยอะเนี่ยคุณก็หามันได้ แต่ถ้ามันเอียงต่ำกว่า100อ่ะ เอียง 50 เอียง 25 เอียง 75 ไอเนี้ย ใช้แล้วแยกไม่ออก จริงมันแยกไม่ออกก็ประมาณเดียวกับปัญหาของตัว red green เลย ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ใช่มันแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ เหมือนกันครับปัญหาเดียวกันของมันก็คือมันแยกออกยาก อยากให้เข้าใจว่า ไม่ว่าจะเป็น red green หรือว่าไอ้ clock dial หรือว่าเป็น fan chart พวกนี้มันใช้เช็คแบบหยาบๆได้นะครับในกรณีที่ค่าสายตาเขาเป็นเอียงเยอะ เอียงเกิน100เอียงเกือบ100อะไรเงี้ยมันจะพอแยกได้แต่ถ้าเอียงมัน25 50หรืออยู่ใกล้ๆแถวๆเนี้ยบอกตามตรงมันแยกไม่ออกจริงถ้าคุณเป็นร้านแว่นนะคุณฟังอยู่เนี่ยคุณเคยใช้เนี่ยจริงไหมล่ะ ลูกค้าบางคนนะเราเจอจากเครื่องความวัดตา เขาแยกไม่ออกตัวเลขบางตัวที่เขาอ่านไม่ได้ก็ยืนยันว่าเขาแยกไม่ออกน่าจะเป็นสายตาเอียงแต่พอมาเช็คปุ๊บเนี่ย เขาก็แยกไม่ออกจริงๆนั่นแหละมันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอยากจะเซตความเข้าใจว่า ไอ้พวก red green พวก clock dial พวกเนี้ยมันเป็นแค่ การวัดแบบหยาบนั่นเองเหมาะสำหรับค่าสายตาที่มีขนาดกว้างๆนะถ้าเริ่มละเอียดวิธีการพวกอย่างเงี้ยจะไม่ค่อย work